พี่อยากให้ทุกคน ตั้งใจกับเกมนี้ให้มากนะครับ ตั้งใจกับเกมนี้ให้มากนิดนึงเพราะว่า เอ่อเกมในบ้านเนี่ย หนึ่งสนามเราก็ชิน นะ สิ่งที่อยากเห็นคือพยายามลดความผิดพลาดส่วนบุคคลลงนะครับ พยายามลดความผิดพลาดส่วนบุคคลลง เดี๋ยวพอทุกคนลดลงอ่ะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามมีสมาธิกับเกมให้มากนะ มีสมาธิกับเกมให้มาก วันเนี้ย ยังไงก็ต้องเอาสามแต้มไว้ในบ้านให้ได้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี
ไปไปไปโฟกัสในสนามเลยทำให้เต็มที่ช่วยกัน สั่งกันได้หมดเลยให้เสียงกันช่วยกันช่วยกันน้องไป เราไง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนามครับสโมสรชลบุรี เอฟซี และสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี
เอ้ยมีสมาธินะ ลงไปในสนามมีสมาธิแล้วก็ มีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะเขานะอันนี้ในบ้านเรานะโอเคไหมในบ้านเรามันต้องสามแต้มเท่านั้นนะ นะ ไป
เฮ้ยในสนามไม่มีพี่ไม่มีน้อง พี่เห็นสั่งน้องน้องเห็นสั่งพี่โอเคปะช่วยกันในบ้านเราอย่ายอมไป
ช่วยกัน
เราใครจน
อยู่ในกรอบสีแดง follow บอลให้ทัน ทั้งหมด เป็นไปตามแผนงานที่ทำทั้งหมด โหหมุน ไปรอเขาด่า
ไอพีมันก็ยังมีต้นตะวันอยู่ตรงนี้เองก็หักข้อไปดิจังหวะตรงนี้แหละครับที่จะอ่ะจังหวะเดียวข้ามเส้นไอ้เริ่มเป็นคนวิ่ง timing ตรงนี้มันยังไม่มีครับ มันยังไม่มีหรือ เวลาห้อยมีบอลตรงนี้นะเวลาเซตไปสมมติดูข้างในไม่ได้พอไปที่ห้อยตรงนี้ปุ๊บสมมติบอลไอ้ห้อยมีบอลแล้ว พอห้อยมีบอลปุ๊บหนึ่งไอ้ไอ้วิ่งทะลุ สองไอ้ไปช่วยนะ ไอ้ไปช่วยให้ไอ้มาปั้ง นะมา support อีกทีนึงตบ ค่อยใช้หลังลายตรงนี้
ผู้ทำประตูที่หนึ่งให้แก่สโมสร Chonburi เอฟซี ได้แก่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดเรืองชัยเกษดา ผู้ทำประตูที่สองให้แก่สโมสร Chonburi เอฟซี ได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบศิรภพวันดี ผู้ทำประตูที่ สาม ให้แก่สโมสร Chonburi FC ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสอง ณภัทร ชุมปัญญา หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ จบการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียม เป็น Chonburi FC ครับที่เอาชนะอุทัยธานี เอฟซี ไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ